คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญาอย่าได้ลืมคนทุกข์ผู้ขี่ควายค้อนกา กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนลูกทุ่งหมอลำยินดีต้อนรับเข้าสู่น้าเดือน พาเลาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่1มีนาคม 2566 เนาะค่ะ กสิมาอัปเดตน้องแอ้มชลธิชาค่ะคิดฮอดน้องแอ้มเนาะบ่ได้เจอ น้องแอ้มหลายมื้อหลายคลิปแล้วค่ะพี่น้องค่ะน้องแอ้มชลธิชาก็ได้โพสต์เพิ่นไปบริจาคเลือดจ้ะพี่น้องจ๋า คนสวยน้ำใจงามน่ารัก จิตใจดีเนาะ กะเพิ่นโพสต์ว่าบริจาคเลือดครั้งที่3กำลังใจหลายแห้งค่ะน่ารักมากค่ะสำหรับแอ้มชลธิชาสวยแล้วน่ารักแล้วยังใจดีใจบุญอีกเนาะค่ะ FC แฟนคลับเพิ่นก็ได้ คอมเมนต์ว่าน่ารักมากๆนะจ๊ะการให้ที่ดีคือให้เลือด ยายขอให้หนูแอ้มพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตของหนูแอ้มนะจ๊ะ บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าเยี่ยมเลยแอ้มน้อยกำลังใจล้นเหลือและอีกหนึ่งกำลังใจอยู่ทางนี้ FC แฟนคลับของน้องแอ้มเยอะแยะเลยค่ะส่งกำลังใจทางคอมเมนต์ให้น้องแอ้มเก่งคักอีหล่าคนเก่งขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไป สำหรับเดือนนี้ก็เป็นเดือนมีนาคมเนาะพี่น้องค่ะ FC แฟนคลับของน้องแอ้ม พอสิรู้บ่ว่าน้องแอ้มชลธิชาเพิ่นเกิดวันที่เท่าใดค่ะของเดือนนี้ล่ะค่ะ FC ค่ะ กะให้ลองทายกันเล่นๆนะแต่ว่าแอดมินก็ฮู้แล้วว่าน้องแอ้มชลธิชาเพิ่นเกิดวันที่เท่าใดเนาะค่ะ สำหรับเดือนนี้ รู้สึกว่าเดือนนี้น้องแอ้มสิมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหลายอย่างค่ะ ล่าสุดปลายเดือนนี้เพิ่นก็สิ ทำบุญบ้านได้ข่าวแว่วๆมาเนาะเห็นแอดมินเพิ่นโพสต์ค่ะ เพิ่นก็สิทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่ของน้องแอ้มชลธิชาค่ะก็รอฟังข่าวข่าวต่อไปเนาะค่ะถ้ามีข่าวข่าวคืบหน้าแอดมินก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ